โอเค สวัสดีจ้าท่านผู้ชม หลังจากที่เราได้กินส้มตำกันเสร็จแล้วนะคะก็ หลังจากนั้นก็ไปเดินเก็บกระป๋องเพื่อจะเอาไปขายตอนเย็น นี่ที่ได้ นี่ แล้วก็มีอีก3ถุงอยู่ข้างหลัง ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบข้างนะคะ เวลาเก็บกระป๋องก็เดินไปเรื่อยๆตามหมู่บ้าน เห็นกระป๋องอยู่พื้นก็เก็บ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 
Constitutional failure and tragedy will soon be
ค่อนข้างจะธรรมชาติหน่อยนิดนึง ตอนนี้เรากำลังจะไปขายกระป๋องกันนะคะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สุจริตเหมือนกัน เป็นอาชีพเสริม เก็บกระป๋องเอาไปขาย โอเค
Damages based on
นี่ก็บ้านเพิ่งสร้างนะคะ
really faulty overreactions and by people with no authority to do that. Therefore, there will be civil liability.
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ขายกระป๋อง
Just download Honey to your computer and shop on all your favorite websites like normal. And when you check out, just click the Apply Coupons button that pops up. Wait a few seconds and
เราก็จะหาที่จอด
all the working coupons on the web, and then watch your price drop. Honey works on nearly every online store, including Walmart, Target, Home Depot, Macy's, Etsy, and more.
Guess we'll just make a parking spot.
And listen, Honey has found over $2 billion in savings for its users. You heard me right. That's why Honey has over 100.
อันนี้ก็คือผลงานที่ได้เก็บกระป๋องมานะคะ ได้ถุงใหญ่ ๆ เลย 4 ถุง ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดอลลาร์ไม่รู้กี่กิโล <laughs> วันนี้จะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่เนาะนี่นะคะ คนขายเขาก็จะเอาที่ชั่งมาจอดไว้ตรงนี้เพื่อชั่งน้ำหนักว่ากระป๋องนี่มันจะหนักเท่าไหร่นะคะ เราก็กำลังรออยู่ จะเอามาชั่งข้างในนะคะแล้วเราก็จะมาดูว่า ได้เท่าไหร่ พี่แฟรงค์ how many pound?
20.
สรุปว่าเราก็ได้ 20 pound ไม่รู้ว่ากี่กิโล 20 pound ไม่รู้ว่ากี่กิโล จะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ รอดู <laughs> ในที่สุดก็ได้แล้วได้ 4 ดอลลาร์นะคะ โอเคทีนี้หลังจากที่กลับจากการขายกระป๋องนะคะ เราก็ได้มาทั้งหมด 4 ดอล <laughs> 4 ดอล แล้วก็มีบิล เขาบอกว่า 20 พาวก็จะประมาณ 9 กิโล คือน้ำหนักทั้งหมด 20 พาว ได้ทั้งหมด 4 ดอล ก็คือพาวละ 1 พาวก็จะได้เงินทั้งหมด 20 เซนต์ โอ้ ใช้เวลาทั้งหมด 1 ปีกว่าจะเก็บได้ 4 พาว เออ ไม่ใช่ 4 ดอล <laughs> โอเค พยายามเก็บต่อใหม่ สู้ๆ เสร็จแล้ววันนี้ อาชีพเก็บกระป๋องก็เป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่งนะคะ ในอเมริกา เป็นอีกอาชีพหนึ่ง โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย